ผลการเลือกตั้งนายกอบจที่จังหวัดปทุมธานีมีรายงานว่าไปถึงมือกกตชุดใหญ่แล้วนะคะวันนี้เนี่ยมีรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะแจ้งมาว่าเร็วๆนี้กกตจังหวัดของปทุมส่งผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจส่งให้กับกกตส่วนกลางเรียบร้อยแล้วก็แนบคำร้องการเลือกตั้งมาจำนวนห้าเรื่องด้วยกันทีนี้ขั้นตอนหลังจากนี้จะรับรองได้เมื่อไหร่นะคะตามข้อมูลก็คือตามกฎหมายถ้าไม่มีปัญหาไม่มีคำร้องอะไรเพิ่มเติมให้ตรวจสอบเนี่ยก็จะรับรองได้ภายในสามสิบวันซึ่งก็จะไปตรงกับยี่สิบเก้ากรกฎาคมแต่ถ้ามันมีคำร้องอย่างเช่นมันไม่สุจริตหรือเปล่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรับรองผลภายในหกสิบวันก็คือจะไปตรงกับยี่สิบเก้าสิงหาคม
อืม ครับ ครับ อืมก็ถึงมือกกตแล้ว
ถึงมือแล้วค่ะ
นะคือกกตจังหวัดเนี่ยประกาศผลคะแนนแต่การรับรองผลการเลือกตั้งเนี่ยเป็นกกตส่วนกลาง
ค่ะ
ตอนนี้ไปถึงส่วนกลางแล้ว
ค่ะ
นะฮะทีนี้ใครอยากจะรู้ประเด็นที่กำลัง วิพากษ์วิจารณ์ถกเถียงกันอยู่แล้วมันจะจบยังไงเนี่ยติดตามรู้ทันคดีโกงครับ สัปดาห์นี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมวันอาทิตย์เวลาใหม่นะฮะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที ขยายเวลาเกือบชั่วโมงเต็มนะ ชาญใจดีมีกรรม นะแต่ว่าประเด็นเนี่ย เดินไปข้างหน้าครับท่านผู้ชมจะได้เห็นถึงภาพรวมนะว่า ถูกศาลประทับฟ้องก่อนลงเลือกตั้งอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะแล้วก็ทางเลือกของคุณชาญของพรรคเพื่อไทยหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หยุดแล้วใช้อำนาจในตำแหน่งนายกอบจ หรือสุดท้ายตัดสินใจลาออก เปิดทางให้การเลือกตั้งใหม่เปิด ทางให้ประชาชนได้ตัดสินใจเลือกนายกอบจ โดยไม่จำเป็นต้องรอคดีถึงที่สุดนะในระหว่างที่ถ้าตัวเองพักงานไง นะเพราะฉะนั้นนี่คือทางเลือกนะแต่ละทางเลือกเนี่ยต่างกันนะ
ค่ะ
หยุดปฏิบัติหน้าที่คือเอาตามแนวกฤษฎีกา
ค่ะ
คุณชาญเนี่ย พอกกตรับรองปุ๊บไม่ใช่นายชาญทั่วไปแล้ว แต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอยู่ใต้กฎหมายมหาดไทยแล้วอยู่ใต้กฎหมายปปช
อืม
ก็ต้องดำเนินการตามแนวทาง กฤษฎีกาบอกว่า เป็นผู้บริหารท้องถิ่นเมื่อ รู้ว่าตนเองถูกปปชชี้มูลและถูก แล้วถูกศาล ประทับรับฟ้องแล้ว
ค่ะ
มีหน้าที่คือต้องรายงานในอำเภอผู้ว่า นะ ไม่ต้องให้ศาล สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะรู้ว่าศาลประทับรับฟ้องคดีตัวเองอ่ะคุณชาญรู้อยู่แล้วเพราะไปประกันตัวมาเมื่อมกรา
ค่ะ
นะต้องแจ้งไปที่ในอำเภอกับผู้ว่าแล้วตนเองก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ บอกว่าผมโดนคดีครับผมขอหยุดครับ
อืม
หยุด แล้วนายอำเภอกับผู้ว่ามีหน้าที่กำชับให้คุณชาญหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด นี่คือแนวทางปฏิบัติที่ผ่านมาทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ถ้าไม่หยุด นะเกิดคุณชาญเข้าไปปุ๊บ สมมุติ ตั้งรองนายกอบจ
อืม
เพราะกกตรับรองรับรองนายกคนเดียวนะครับ
ค่ะ
จะไปมีรองนายกอบจก็คือคุณชาญต้องใช้อำนาจหน้าที่ แต่ถ้าใช้ทีนี้ จะถูกร้องหนึ่งห้าเจ็ดหรือไม่
อืม
ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ นะโดยปราศจาก โดยขัดกับแนวทางของปปชแนวทางของมหาดไทย อันนี้อาจจะถูกร้องหนึ่งห้าเจ็ดได้
อืม
นะก็ถ้าร้องหนึ่งห้าเจ็ดก็ไปสู้คดีกันอาจจะไม่ผิดก็ได้ไง
ค่ะ
นะอาจจะไปร้องศาลปกครองนะถ้าเห็นว่าเป็นคำสั่งทางปกครองหรือไปสู้กันที่ปปชอีก นะอันนี้ทางเลือกที่สองนะไม่หยุดใช้อำนาจ นะ แล้วอีกทางเลือกหนึ่งเป็นการตัดสินใจทางการเมืองคือ ลาออก
อืม
คืนอำนาจให้ประชาชนให้ประชาชนเลือกใหม่แล้วเพื่อไทยก็ส่งคนอื่นลงก็ได้
อ๋อ
สามทางเลือก อยู่ที่ว่าจะเลือกทางไหนแต่เพื่อไทยในขณะนี้ ดูเหมือนจะเลือกทางที่สอง คือ รอให้ศาลเป็นคนสั่ง
ค่ะ
นะแต่ว่าตอนนี้ปปชเองก็บอกผมไม่ร้องศาลนะมันเป็นไปตาม ผลทางกฎหมายอยู่แล้วคุณต้องหยุด มหาดไทยก็เหมือนกัน นะก็ต้องรอดูว่าถ้าไม่หยุดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เนี่ยอันนี้ติดตามได้ฮะ แล้วถ้าเทียบกับข้อเรียกร้องของกลุ่มการเมืองต่างๆอะเรียกร้องสปิริตต่างๆกันานะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้คณะก้าวหน้าเนี่ยดีแต่ปากยังไงเรียกร้องคนอื่นเขานะแต่ตัวเองเวลาทำเนี่ยทำยังไงการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงฝั่งสีฟ้านะอดีตผู้ว่าอภิรักษ์เป็นยังไงตอนนั้นนะอันนั้นลาออกเลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วคดีรถดับเพลิงนะตอนนั้นเนี่ยคุณอภิรักษ์เข้ามาทีหลังด้วยนะ แล้วลาออกเลยพอคดีไปถึงศาลเนี่ย สุดท้ายศาลยกฟ้อง คุณอภิรักษ์ก็ไม่โวยวายอะไรเลย
ซึ่งลาออกไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ลาออกไปแล้วแต่ศาลรับฟ้อง
อื
นะ
ม ๆ
โดยที่ตนเองเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดซื้อด้วยนะ
ค่ะ
มาทีหลังด้วยนะ แสดงสปิริตฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครดีแต่ปากใครดีแต่สร้างภาพส่วนคนการเมืองตัวจริงที่สร้างบรรทัดฐานเอาไว้เนี่ยเป็นยังไงแล้วเพื่อไทยจะมีมาตรฐานของตัวเองยังไงติดตามได้รู้ทันคดีโกง หนึ่งทุ่มตรงถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีชาญใจดีมีกรรม
ค่ะ
นะ Top News เท่านั้นนะแล้ววันนี้สำนักข่าวอิสราครับไขปริศนาเอ๊ะทำไมคุณชาญเนี่ยถูกปปชชี้มูล ถูกส่งฟ้องศาลแล้ว ทำไมจึงยังลงเลือกตั้งนายกอบจปทุมได้ นี่
อืม
สำนักข่าวอิสราเนี่ยไปตามขุดคุยจนกระทั่งได้ข้อมูลนะว่า เหตุเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเมื่อปปช ส่งสำนวนรายละเอียดที่ชี้มูลไปให้มหาดไทยมหาดไทยก็ส่งให้ทางจังหวัดจังหวัดก็ไปดำเนินการจะถอดถอนคุณชาญ แต่สุดท้ายแล้วไปพบว่าคุณชาญเนี่ยท่านลา ท่านพ้นจากตำแหน่งไปแล้วเกินสองปี
อืม
นะปปชชี้มูลแล้วก็พ้นจากตำแหน่งเกินสองปีเพราะฉะนั้นไปถอดถอนไม่ได้ เป็นที่มาครับที่สำนักข่าวอิสราเนี่ยสรุปเป็นแบนเนอร์เมื่อสักครู่นี้ นะพ้นตำแหน่งไปแล้วเกินสองปี เห็นไหม ไขปม จึงไม่โดนถอดถอน
ค่ะ
พอไม่โดนถอดถอนเนี่ย จึงไม่มีลักษณะต้องห้ามมิให้ลงเลือกตั้ง
อืม
อ่าแล้วเขามีหนังสือด้วยนะเป็นหนังสือที่ผู้ว่าปทุมในขณะนั้นทำถึงปลัดกระทรวงมหาดไทย คุณชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะฮะเนี่ยที่แจ้งว่าไปตรวจสอบแล้วพบว่า ไม่สามารถดำเนินการถอดถอนได้เนื่องจากนายชาญพ้นตำแหน่งตามมติกรรมการ เนื่องจากนายชาญเนี่ยพ้นตำแหน่งเกินสองปีแล้ว เนี่ยอยู่ตรงท้ายหนังสือฮะ ลงนามโดยผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
ค่ะ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผล
อืม
แต่ถ้าถอดถอนตอนนั้นนะก็จะเข้าลักษณะต้องห้ามเลยลงไม่ได้เลย
อืม สมัครไม่ได้
แต่ตอนนั้นพ้นตำแหน่งไปแล้วเกินสองปีก็เลยยังมีคุณสมบัติลงสมัครรับเลือกตั้ง แต่พอได้มาทีนี้เนี่ยก็เลยกลายมาเป็นอีกหนึ่งปมปัญหา
ค่ะ
ทำงานได้หรือไม่นะอันนี้คือที่มาที่ไป นะก็ต้องรอดูว่าจะยื้อกันไปอีกนานเท่าไหร่ กกตรับรองผลก่อนอย่างแรกถ้ารับรองนะ
ค่ะ
รับรองผลปุ๊บอ่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐแล้วเอ้ยไม่ใช่บุคคลทั่วไปแล้วตอนนี้ไปสั่งคุณชาญหยุดทำงานไม่ได้ไง
ไม่ได้
เพราะไม่มีตำแหน่งอะไรอยู่แล้ว
ยังเป็นเพียงว่าที่นะคะ
เออแล้วยังไม่ได้ไปอยู่ใต้กฎหมายปปชไม่ใช่เป็นผู้บริหารปกครองท้องถิ่นแต่ถ้าเป็นเมื่อไหร่ อยู่ใต้กฎหมายปปชอยู่ใต้แนวทางกฤษฎีกาที่มหาดไทยวางเอาไว้ทันที
อืม
นะนี่คืออนาคตของชาญใจดี นะจะกำหนดชะตากรรมของตัวเองอย่างไรนะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้การเลือกตั้งสวครับวันนี้ก็มีอดีตผู้สมัครสวฮะนะที่ไม่ได้รับการเลือกนะก็ไปร้องไปทวงกกต เรื่องขอให้นับคะแนนใหม่นะพบความผิดปกติคะแนนจัดตั้งเป็นระบบมีโพยลงคะแนนนะเนี่ยก็ไป ไปร้องที่กกตกันทุกวันนะ
ค่ะ
ไปทุกวันขอให้นับคะแนนใหม่อย่างเงี้ยสวสมชายบอกขอให้นับคะแนนใหม่เปิดเผยแต่มีรายงานข่าวล่าสุด มีกระแสข่าวว่าทางสำนักเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ยจัดเตรียมสถานที่ไว้รับรอง การรายงานตัวของสวสองร้อยคนนะ
คือเตรียมเอาไว้ที่ห้องริมน้ำชั้นหนึ่งอาคารวุฒิสภานะคะซึ่งสวชุดใหม่
ครับ
สองร้อย คนเนี่ยจะเข้ามารายงานตัวได้ทันทีที่กกตเนี่ยรับรอง แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยสำนักเลขาธิการของวุฒิสภานำป้ายห้ามเข้ามาติดเอาไว้หน้าประตูแล้วนะคะ
อืม ครับ
คือป้องกันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไป อันนี้เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะคะ
เอ่อ วันที่เท่าไหร่นะมีวันหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ยังไม่กำหนดวันค่ะ บอกแค่ว่าถ้ารับรองปุ๊บเริ่มทยอยมาได้เลย
อ๋อ โอ้ถ้าเตรียมอย่างนี้ก็ต้องสัปดาห์หน้าแล้วถ้าแบบเนี้ย
ใช
ถูกไหมล่ะไม่งั้นจะเตรียมไว้ทำไมอ่ะ
่ ค่ะ
เออเอารอดูฮะว่าจะเป็นยังไงแล้วกกตเนี่ย จะตอบสนองอย่างไรต่อข้อเรียกร้องนับคะแนนใหม่ตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเงี้ย
อืม
นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ